ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณวันนี้ ก็มี สาระเล่าสู่กันฟัง เรื่องชีวิตและก็เรื่องธรรมชาติของ มนุษย์เราเนี่ยนะครับก็มีเรื่อง ที่เรา กล่าวขานกันตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ก็เรื่องการที่ <coughs> คำว่าทรัพย์เนี่ยนะครับ ทรัพย์เนี่ยก็คือสิ่งที่ มวลมนุษย์เราเนี่ยหรือสังคมเนี่ย ก็จะเข้าใจกันตรงกันด้วยว่าคือสิ่งที่เป็นปัจจัย ต่างๆที่เรียกว่าทรัพย์นะฮะ อย่าง ที่ดินก็ดีนะฮะหรือบ้านเรือน ทรัพย์สินต่างๆนะฮะจะเป็นเงินทอง หรืออาชีพการงานต่างๆที่สามารถ ก่อประโยชน์ให้เกิดทรัพย์นั่นเองก็เรียกว่าทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็เข้าใจกันอยู่แล้ว แต่เนื่องจากผู้พูดเองเนี่ยเรียนรู้ธรรมชาติสัจธรรมของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ควบคู่กับการ พิจารณาไปด้วย ก็ทำให้มีข้อคิดข้อตักเตือนตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ได้ยินได้ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นจำนวน มากทีเดียว ที่ปลูกฝังลูกหลานของเราไปในทางทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกเนี่ยก็คือจะต้องมีการแข่งขันนำเสนอให้ชีวิตนั้น ประกอบไปด้วยเขาเรียกว่า ครอบครองทรัพย์ไว้เขาเรียกว่าทรัพย์สินนั่นเองมากมาย แล้วก็หาวิธีการต่างๆนานาเพื่อจะได้มีทรัพย์ภายนอก แต่เนื่องจากชีวิตคนเนี่ยใช้ชีวิตไม่ยาวนานมากนัก เราก็ ทำภารกิจกันด้วย ขยันหมั่นเพียร อยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องด้วย พวกเราเนี่ยต้องเข้าใจ การที่เราเป็นพุทธบริษัทด้วยเนี่ยจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้อง หยิบเรื่องราวของการประกอบชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตธรรมชาติ ที่เราครองเรือนแล้วก็ประกอบการงานในสังคมต่างๆกัน ทรัพย์ที่เราต้องมีความ ขยันหมั่นเพียรก็คือเรื่องหนทางของชีวิต แต่ละบุคคลเนี่ยนะครับ ตามหลักแล้วจะเห็นว่าอย่างวันนี้ผู้พูดเองก็ได้มอง เห็นว่าแล้วก็ได้ยินได้ฟังพวกเราพูดจากัน เหมือนกันก็จะมีลูกหลานมาจากต่างถิ่นต่างแดน ก็จะให้พรกันนะฮะขอให้ร่ำรวย ขอให้ร่ำขอให้รวย อย่างนี้ก็ได้ยิน นะกันอยู่ ยันปัจจุบันก็ยังได้ยินกันนะครับ ทีนี้ขอให้ร่ำรวยเนี่ยในภาษาของแนวผู้พูดเองนั้น ก็จะมองว่าถ้าความร่ำรวย แนวผู้พูดเองก็เป็นเรื่องของประกอบไปด้วย ทางกายนะครับแล้วก็ทางใจ และก็ความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวต่างๆนะนี่คือความรวยของแนวผู้พูดเองนะครับ สิ่งที่ครอบครองความคล่องตัวเนี่ยตามหลักแนว ของพฤติกรรมพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ก็จะยึดเรื่องราวนะครับของศีลธรรม นำหน้ากับความขยันหมั่นเพียรนะครับ ศีลธรรมเนี่ยยังไงก็ทอดทิ้งไม่ได้นะครับจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้อง นำมาพูดจากันนะบ่อยๆด้วยเพราะว่าการที่เราจะให้พรเนี่ย ลูกหลานของเราเนี่ยจากที่ได้เห็นได้ยินเนี่ยนะฮะ คำว่าขอให้รวยๆเนี่ยมันก็เป็นคำพูดกลางๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรานั้น ตีความและทำความเข้าใจกันเนี่ยมันเป็นทรัพย์ภายนอก นะถ้ารวยวัตถุเนี่ยเรียกว่าทรัพย์ภายนอก ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเราเก็บหอมรอมริบตามสมควรนะครับ ตามเหตุปัจจัยรู้จักการวางแผนตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็ท่ามกลาง บั้นปลายชีวิตนั้น เราก็สามารถนะฮะที่จะใช้ชีวิตอย่างพอดีและคล่องตัวนะฮะ คำว่าพอดีและคล่องตัวเนี่ย ไม่สามารถจะเทียบเคียง ให้สม่ำเสมอกันในเรื่องประจำวันเนี่ยนะครับ ไม่สามารถจะให้เท่าเทียมกันได้นะครับแต่ว่าเรานั้นจะสามารถที่จะกระทำให้ตัวเรานั้น มีความสุขแล้วก็มีระเบียบวินัย มีศีลธรรมเนี่ยนะครับ นี่เหล่านี้นะครับสามารถที่จะทำให้สม่ำเสมอ กันได้และก็ยิ่งกว่าได้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามผู้พูดเองจะให้กำลังใจ ลูกหลานทุกคนนะครับขอให้ เป็นคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิกันนะครับ เราจะไม่ไม่นำเสนอเรื่องวัตถุ มากมายนำหน้านะครับ แต่เราจะให้ทุกคนที่เป็นลูกเป็นหลานที่สามารถได้ยินได้ฟังและก็มีความภาคภูมิใจ ก็เรื่องเหล่านั้นขยันหมั่นเพียรมีระเบียบวินัย นะครับรักษาหน้าที่ ของเราตามวัยต่างๆนะครับ อันนี้สำคัญมากแล้วก็ขอให้ พวกเราเป็นเครื่อง <coughs> ตักเตือนนะครับ ตักเตือนตัวเราเองตักเตือนลูกๆหลานๆเรานะครับ ยิ่งเราสูงวัยหรือเราเข้าสู่วัยกลางๆคนขึ้นไปเนี่ยนะครับ มีความจำเป็นมากที่เราจะต้อง ระมัดระวัง กายวาจาใจของเรานะครับ จะพูดอะไรจะคิดทำอะไรก็ต้องยับยั้งชั่งใจ นะระมัดระวังควบคุมพฤติกรรมนะครับ บางครั้งเนี่ยอยากจะพูดเราก็ต้องยับยั้ง อยากจะ เรียกบังคับบัญชาก็ต้องยับยั้งนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเห็นอกเห็นใจแต่ละบุคคล มีบุญกุศลไม่เท่าเทียมกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าหากว่าโลกเราเนี่ย ตีความและทำความเข้าใจนะครับ เรื่องความร่ำรวยเนี่ย ไม่ได้สู่หนทางเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่า ก็จะเกิดการ เบียดเบียนกันได้ด้วยเป็นจำนวนที่คุณ ให้เกิดการเสียหายนะครับ ก็ทำให้เกิดการเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรานั้นจะประคับประคองชีวิต และก็สร้างความมั่นคงให้ชีวิตเราเนี่ย ก็ต้องดูผู้หลักผู้ใหญ่ดูวิถีชีวิต ด้วยเหตุปัจจัยสี่ควบคู่กับการดำเนินชีวิต สามวัยด้วยกันนะครับ วัยตั้งแต่เยาว์วัยแล้วก็วัยกลางคนแล้วก็สูงวัย ต้องประเมินชีวิตประมาณสามวัยดังกล่าวอย่างนี้ แล้วก็สิ่งที่จะต้องใช้ชีวิตเนี่ยก็เอาความพอเหมาะพอควร สมกับที่เรานั้นจะใช้ชีวิต ด้วยปัจจัยสี่ที่คล่องตัวพอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องของศีลธรรมก็อบรมตัวเอง แล้วก็บอกกล่าวลูกหลานของเราเนี่ยให้เป็นคนสัมมาทิฏฐิเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าเรานั้นจะสามารถนำเสนอหรือ มีโอกาส เขาเรียกรวบรัดมัด แนวทางให้เป็นเส้นทางเดียวกันได้ก็ตาม แต่เรานั้นจะต้องเขาเรียกปลูกฝังสิ่งที่เป็นจริง ให้ลูกหลานของเราเนี่ยกระทำนะครับ เมื่อเราได้กระทำเนี่ยจากรูปแบบเราตามวัยต่างๆ ก็มองว่าชีวิตนั้นจะมีความสุข พอสมควรในการใช้ชีวิตนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ทำความเข้าใจในชีวิตของเรา ค่อยๆเป็นค่อยไปสร้างความชำนาญสร้างศีลธรรม สร้างการอ่อนน้อมถ่อมตนต่างๆนี่นะครับ ก็นี่ก็เป็นทรัพย์ ซึ่งเป็นทรัพย์ภายนอกควบคู่กับทรัพย์ภายใน นะทำให้เป็นคนที่มีจิตใจ งดงามด้วยใจก็จะเบิกบานแจ่มใสด้วย ใช่ไหมครับเหล่านี้ก็เป็นส่วนที่เป็นทรัพย์ภายนอก ควบคู่กับทรัพย์ภายในนะครับ ทีนี้เราพูดกระแสใช้ชีวิตโลกเนี่ยทรัพย์ภายนอกหมายถึงสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยสี่ ก็วัตถุภายนอก แล้วก็ทรัพย์ภายในก็หมายถึงจิตใจที่เบาสบายไม่เศร้าหมองมากนะครับ เห็นว่าถ้าเราสำรวมกายวาจาใจของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งยังไม่ถึงอริยทรัพย์นะครับ เป็นเพียงแค่ทรัพย์ภายนอกแล้วก็ทรัพย์ภายใน เพราะฉะนั้นเหล่านี้เรา มีโอกาสได้เล่าสู่กันฟังในชีวิต และประสบการณ์ตำนานประวัติศาสตร์ ของเรานะครับ ฉะนั้นเราจะอยู่เย็นเป็นสุขมีความปลอดภัยมีความอบอุ่นนั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตเบื้องต้นท่ามกลางและก็บั้นปลาย อย่างมีระเบียบวินัยนะครับ พอสมควรแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา นะครับอย่างนี้ก็ทำให้ ประคับประคองนะกันพอไปได้ แต่ถ้าเราหลงยึดติดวัตถุเนี่ยแล้วก็คาดหวัง วัตถุปัจจัยสี่ภายนอก นะจากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยแล้วก็ยึดมั่นถือมั่น เพื่อจะเป็นเจ้าของผู้ครอบครองเสียเอง โดยที่เรานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ก่อร่าง สะสมสร้างมาเนี่ยเราจะไม่มีความภาคภูมิใจ กับตัวเราเองเพราะเรานั้น ไม่ได้สร้างทรัพย์ภายนอกด้วยตัวเราเอง นะครับแล้วก็ไม่สามารถจะให้เข้าถึง ทรัพย์ภายในก็คือการคิดดี ทำดีปรารถนาดีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นคนดีเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่า เราจะคืออริยทรัพย์นะครับแต่จะนำทาง จากทรัพย์ภายในอย่างนี้ให้ถึงซึ่งอริยทรัพย์ได้นะครับ ทีนี้การที่จะพัฒนา ทรัพย์ภายในเนี่ยให้เข้าถึง อริยทรัพย์นั้นเนี่ยก็ต้องสู่การประพฤติปฏิบัติ พัฒนาตัวเองนะครับตามแนวนะครับของพระธรรมคำสอน พระธรรมคำสอนเนี่ยก็สามารถให้พวกเราเนี่ยรู้จักสิ่งที่เป็นทรัพย์ภายนอกร่างกาย ของตัวเราเอง แล้วก็จิตใจเรียกว่าทรัพย์ภายใน นะมีภาวะ อย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเราเนี่ยมีการติดตามหรือปฏิบัติตามเนี่ยนะครับ ฝึกตัวเองน้อมเข้าหาสิ่งที่เป็นความสุข ที่เรามีการควบคุมให้เกิดทรัพย์ ภายในเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถน้อมหาสิ่งที่ เป็นไปตามความเป็นจริงของทรัพย์ภายใน จิตใจของเรานะจิตใจเรารู้สึกมีความสุข หรือมีความทุกข์เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ที่ประกอบ กิจกรรมนะตามวัยต่างๆแล้ว นะทั้งสามวัยเนี่ยดังกล่าว ด้วยการควบคุมพฤติกรรมของเราเนี่ยนะครับ ต่างๆนานาเนี่ยคิดดีปรารถนาดีมีระเบียบวินัยขยันหมั่นเพียรกตัญญูนะครับ เราเนี่ยก็ทำอยู่แต่จิตใจก็ยังขุ่นขุ่นเศร้าเศร้า เศร้าหมองบ้างดีใจบ้างอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการน้อมติดตามทำความรู้จัก จิตใจที่เกิดขึ้นอย่างนั้น เราก็ไม่สามารถจะถึงอริยทรัพย์ ภายในได้นะครับ เราจะเป็นเพียงผู้เข้าถึง ทรัพย์ภายในก็คือการคิดดีแล้วก็ทำดีสั่งสมคุณงามความดี นะครับในรูป แบบของเป็นคนดีต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างพอสมควร และพอประมาณนะครับ จะเห็นว่าเราเนี่ยจะได้พบปะจะเจอกันเนี่ยก็มากมายเหมือนกัน ในการที่เป็นคนดีแล้วก็ประกอบสัมมาอาชีพครองเรือนด้วย แล้วก็มีศีลธรรมด้วยนะครับ แต่สิ่งที่จะให้จิตใจ ของตัวเองหรือบุคคลที่เป็นคนดีนั้นจะพัฒนาตัวเอง ให้เข้าถึง อริยทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นเรื่อง ต้องสังเกตดูแล้วก็ ฟังครูบาอาจารย์ฟังพระธรรม สั่งสอนต่างๆเอามาพิจารณากันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าหากว่าจิตใจของเราเนี่ย ได้ เกิดขึ้นหรือเข้าถึงเบื้องต้นเนี่ย เราจะเห็นว่าเราเริ่มเข้าใจ ชีวิตในการที่เราจะทำหน้าที่ และเราก็จะสู่การพัฒนายกจิตยกใจ ให้เกิดอริยทรัพย์ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแนวทางของการที่เป็นคนดีนะครับ ประกอบสัมมาชีพรักษาศีลนะครับ แล้วไม่ไม่การไม่มีการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นด้วย เหล่านี้เรียกว่าเป็นคนดีนะฮะ พอเป็นคนดีถ้าเรามีการน้อม พระธรรมเข้ามาติดตาม นะครับภายนอกเรียกว่าทรัพย์ภายนอกคือร่างกาย ใช้ชีวิตการเคลื่อนไหวต่างๆนานาเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปสู่ทรัพย์ภายในซึ่งปรากฏความสุข อันที่เราได้สั่งสมไว้นะครับ ถ้าเราได้เห็นเนี่ยได้ปรากฏ เรื่องราวของทรัพย์ภายในที่เกิดในใจของเราอย่างไรเนี่ย ความอิ่มเอิบความเบิกบานนะครับ ความไม่ประสงค์จะเบียดเบียนผู้อื่น นี่เรียกว่าทรัพย์ที่เกิดขึ้นจริงภายในนะฮะ เมื่อเราเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถติดตาม เจริญตามศีลสมาธิปัญญา ของพุทธบริษัทสี่นะครับ เมื่อเราสามารถพัฒนาไปถึงตามระยะตามขั้นตอน ในเบื้องต้นนั้นการเข้าถึงอริยทรัพย์ นั้นก็หมายถึงไม่เหมือนปุถุชนและจิตใจนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเรื่องราวของจิตที่ยก ออกจาก ทรัพย์ภายนอกและก็ทรัพย์ภายในนะครับ ไปสู่อริยทรัพย์ทีละขั้นทีละตอน เห็นว่าในคุณธรรมของอริยทรัพย์เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็ยังมี การกระทำดียึดมั่นถือมั่น ในคุณงามความดีนะครับ แต่สิ่งที่เราจะเห็นจิตใจ เริ่มยอมรับความเป็นจริงนะครับ ยอมรับความเป็นจริงเนี่ยก็คือการ ไม่สะดุ้งสะเทือนคลอนแคลนหวั่นไหวนะครับ จากภาวะที่เราได้เกี่ยวข้อง แล้วเกิดกระทบกันเนี่ยจิตใจสะท้านสะเทือน ก็เริ่มเบาบางลงไปนั่นเองจะเห็นว่าจุดที่เกิดเป็นทุกข์เบาบางลงทางใจนะครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอริยะเนี่ยอริยทรัพย์เนี่ยก็สิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำสั่งสมไว้ แล้วก็มีการพัฒนานะให้เข้าถึง จิตใจที่เปลี่ยนแปลงจากปุถุชนทั่วไป ไปสู่การยอมรับความเป็นจริงนะครับแล้วก็สามารถ เคลื่อนไหวสู่ทรัพย์ภายนอก ได้ตามปกติด้วยนะครับ เห็นว่าเมื่อทรัพย์ภายนอกเนี่ย มีการเคลื่อนไหวตามปกติแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ เอ้ยแยกแยะออกว่าอริยทรัพย์ภายในของเรานั้น มีตัวหนึ่งหรือส่วนหนึ่งก็คือเป็นนามธรรมนะครับ เป็นนามธรรมเนี่ยที่เกิดทางจิตทางใจของเรา นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกเราเนี่ยนักฝึกนัก ขยันหมั่นเพียรในการที่จะสั่งสม ประพฤติปฏิบัติธรรมกันเนี่ยจึงจะสามารถเข้าใจและก็เข้าถึง จิตใจที่เข้าสู่อริยทรัพย์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจึง ตอนนี้จะเห็นว่าขั้นตอน เมื่อเราเข้ามาเป็น ยกขึ้นเริ่มจะเข้าเป็น อริยทรัพย์เบื้องต้นอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่าศีลที่เรายึดมั่นถือมั่นเนี่ย ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยการระมัดระวังแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่ได้ตั้งใจ จิตใจก็เกิดการเศร้าหมองเหมือนกันใช่ไหมครับ ทั้งที่ไม่มีเจตนาเลยแต่ก็เกิดความเศร้าหมองขึ้น ใช่ไหมนี่แหละครับสำคัญมากที่พวกเราเนี่ย ได้เรียกสั่งสม ทรัพย์ภายนอก นะและก็ทรัพย์ภายใน แล้วก็พัฒนาขึ้นสู่อริยทรัพย์ นะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทีนี้เราได้ยินได้ฟังเสมอว่าการที่เรากระโดดข้ามทางใจ ไปสู่อริยทรัพย์แล้วเนี่ย ความเป็นไปทางกายก็ยังทรงหน้าที่ กระทำหน้าที่ตามปกตินะครับ ก็ยังใช้ชีวิตตามหน้าที่ของเรานะครับ ไม่ไหลไปสู่กระแสโลกซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงใดๆ ใช่ไหมแต่นี่คือก็ทำไปตามกระแสโลก แต่สิ่งที่ยับยั้งชั่งใจเนี่ยก็เรื่องของศีลธรรมนะครับ ไม่ทำร้ายตัวเองนะครับเพื่อจะรักษาร่างกายของเรานั้น ให้ใช้ ก็เรียกประกอบการขยันหมั่นเพียร ต่อกิจกรรมต่างๆทั้งการบ้านการเรือน การงานสังคมจะพูดจะจาจะกระทำใดๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเรานั้น อ่อนน้อมสัมมาคารวะ เติมไปด้วยความขยันหมั่นเพียรต่างๆจึงเป็นเหตุให้ชีวิตนั้นมีความคล่องตัว จากความขยันหมั่นเพียรนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราลักษณะเป็น กระจอขึ้นสู่อริยทรัพย์ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ยังค่อมๆอยู่ระหว่าง ทรัพย์ภายนอกและก็ทรัพย์ภายใน นะซึ่งเป็นนามธรรมนั่นแหละครับ ทรัพย์ภายทรัพย์ภายในซึ่งซึ่งเราบอกว่า เป็นนามธรรมแล้วทำไมไม่ไม่สู่อริยทรัพย์ใช่ไหม ก็เพราะเหตุว่าเรายังเป็นคนดี คิดดีทำดีกระทำกรรมที่ดีแล้วจิตใจของเราเนี่ย ยังสะเทือนเศร้าหมองยังอยากได้อยากมีอยากเป็นตามกระแสโลก ทั่วๆไปใช่ไหมครับ นั่นแหละครับจึงเรียกว่าเป็นทรัพย์ภายในเหมือนกันแต่ยังไม่ถึงอริยทรัพย์ นั้นไปเห็นว่าระหว่างที่เราจะค่อมขึ้นเนี่ยไปสู่อริยทรัพย์ช่วงนี้จะเห็นความแตกต่าง คำว่าอยากได้อยากมีอยากเป็น ก็ยังมีอยู่ในจิตใจ แต่จะเห็นว่าการเข้มงวดของพฤติกรรมการกระทำทางกายวาจาใจนั้น เริ่มไม่เบียดเบียนตนโดยจิตสำนึกโดยตรงนะครับ ไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็เบียดเบียนผู้อื่นด้วย โดยตรงเข้มแข็งมั่นคงด้วยนะครับ นี่ครับคือหนทางเบื้องต้นระหว่างที่จะข้าม จากทรัพย์ภายในนี่นะครับไปสู่อริยทรัพย์ นะครับจิตเริ่มเปลี่ยนใช่ไหมฮะ แต่เมื่อมีการพัฒนาเนี่ยเรียนรู้พิจารณาธรรม ต่างๆนานาเนี่ยในกรรมฐานสี่สิบที่เราพูดจากัน อยู่แล้วหลากหลายวิธีการเนี่ยนะจะเห็นว่า เมื่อเราพัฒนาขึ้นไปยิ่งกว่านี้นะครับ การเวลาที่เหมาะสมเราก็ได้ติดตามพฤติกรรมของเราซึ่งเป็นทรัพย์ภายใน แล้วก็อริยทรัพย์ที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เมื่อเรา เจริญขึ้น เคยเคยสะดุ้งสะเทือนจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นนี่นะครับ เริ่มถดถอยอ่อนตัวลงไปนะฮะ เมื่อถดถอยอ่อนตัวลงไปเนี่ยการอยากได้อยากมีอยากเป็น อารมณ์ที่เกิดความโกรธก็ดีนะครับความโลภความหลงต่างๆนั้น เริ่มเบาบางไปพร้อมๆกันนะครับ คือเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกัน เนื่องจากเหตุว่าเราได้มีการน้อมนำอริยทรัพย์ภายใน ที่เราทำขึ้นหรือข้ามมาได้บางส่วน เห็นว่าการที่เราเห็นจิตใจเนี่ยไม่ค่อยไปปะปนร่วม กับหน้าที่ที่เราต้องกระทำแล้วไปเอาใจไปผูกการยึดมั่นถือมั่น ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงก็ยิ่งขยายผล ทางใจมากขึ้นนะครับ ขยันเนี่ยขยันภายนอกรูปกายนะครับ กายวาจาใจนั้นขยันอยู่ แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนทางจิตทางใจ ของเราเนี่ย ก็เบาบางลงไปนะครับ กระโดดเข้าไปเล่นเข้าไปล้วงเข้าไปอยากมีอยากเป็นริษยาอาฆาต อันนั้นเบาบางแล้วก็ค่อยๆหมดไปนะครับ นี่ครับจึงเรียกว่าเป็นอริยทรัพย์ภายในซึ่งปราณีตขึ้น เรื่อยๆไปอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าขณะที่ ยังเป็นปุถุชนอยู่ด้วยแล้วก็ค่อมไปสู่อริยทรัพย์ภายในด้วยนะครับ ยังไม่หลุด เป็นอริยทรัพย์ภายในล้วนๆ แต่เราก็ยังถือว่าเราก็ได้ใช้ ทรัพย์ภายนอกแล้วก็ทรัพย์ภายใน กับการที่เราสามารถบางส่วนยกจิตใจของเราให้เข้าถึง อริยทรัพย์ภายในได้ด้วยใช่ไหมครับ นี่คือสองส่วนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่าเราพัฒนาอย่างเดิมดูกายดูเวทนานะครับ ดูสภาพธรรมตามความเป็นจริงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือกรรมฐานกองหนึ่งกองใดนะฮะ ที่เราได้น้อมพิจารณาไปอย่างนี้ ก็จะเห็นว่าเรานั้นก็มีการพัฒนาขึ้นไปมากๆขึ้นนะครับ ไปสู่การพิจารณาจนเห็นจิตใจเปลี่ยนแปลงนะครับ อริยทรัพย์ภายในเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะฮะ เปลี่ยนแปลงไปสู่การละการยึดมั่นถือมั่น ต่างๆที่เราใช้ชีวิตแบบชาวโลก ใช่ไหมประกอบการบ้านการเรือนการงานมีครอบครัวมีลูกมีหลานนี่แหละครับ เราก็จะเกิดการทำหน้าที่เต็มกำลังใช่ไหม แล้วก็มีจิตใจที่มีความรู้สึกเมตตาขึ้นมานะครับ จากการที่เราควบคุมละกรรมชั่วสร้างกรรมที่ดี เราก็จิตใจของเราก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นความแข็งแกร่งเรื่องความเมตตานะครับ เห็นเพื่อนเห็นมนุษย์เห็นลูกเห็นหลานเราเนี่ยเป็นเพื่อนทุกข์แท้ๆเกิดมาก็เป็นทุกข์ ทุกข์จากเวียนว่ายตายเกิดกันนั่นเองใช่ไหมครับ เมื่อจิตใจเนี่ยผู้ที่ฝึกที่ฝนอบรมเนี่ยมีจิตเข้าถึงอริยทรัพย์ภายใน ปราณีตนะจนกระทั่งละการยึดมั่นถือมั่น ได้นะครับ จึงเป็นอริยทรัพย์มั่นคงแน่นอนใช่ไหม นี่แหละครับ เพื่อถึงวาระอย่างนี้ละได้จิตเมตตาก็นำหน้าใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่จะกระทำกรรมชั่วนั้นไม่มีด้วยจิตใจนะครับเพราะจิตใจของบุคคลท่านนี้ ท่านเกิดอริยทรัพย์นะขึ้น ด้วยความปราณีตแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าสามารถเห็นจิตใจยกข้ามพ้น จากการที่ วนเวียนมาสู่การยึดมั่นถือมั่น นะต่อไปไม่มีการยึดมั่นนะครับ แต่มีจิตที่เมตตานะฮะที่ต้อง รักษาหรือเป็นไปโดยธรรมชาตินะครับ ใช่ไหมนั่นอริยทรัพย์เนี่ยที่เราจะเห็นว่าการจะข้ามพ้น จากเป็นทรัพย์ภายนอกแล้วก็ทรัพย์ภายใน ไปสู่อริยทรัพย์นั้นเนี่ยก็ต้องมีการกระทำนั่นเองนะครับ ได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมได้ติดตามรู้จักสิ่งที่เป็นจริง ต่างๆนานาของชีวิตพวกเรานะครับ จนข้ามพ้นการยึดมั่นถือมั่นในใจได้ แล้วก็มีตัวเห็นมีตัวสติสัมปชัญญะสามารถ รู้จักสิ่งที่เป็นจริงในตัวตนของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถข้ามพ้นได้แล้วเนี่ย ก็ยังไม่หมดจดนะครับที่เรา เป็นผู้ที่ฝึกแก้การแก้ไขนี่นะครับ แต่เราก็ต้องเพียรต่อไปในการเห็นนี่ทำไมเนาะผมมีหันสี่ มีจิตเมตตาแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรกับทางกายของเราซึ่งเป็น ต้องธรรมชาติธาตุสี่ต้องเป็นไปตาม ความเป็นจริงนั้น ก็จะเห็นว่าก็ใช้ความเพียร ควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจานี่นะครับ ดำเนินไปพิจารณาไปเนี่ยจนวาระหนึ่ง ที่เหมาะเจาะสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็การวางจิต หรือละการยึดมั่นถือมั่นในความดี และความเลวเนี่ยนะครับใช่ไหม คือละชั่วละดีไปเลยใช่ไหมจะเห็นว่าก็เกิดการวางที่ใจเต็มกำลัง เหลือแต่สิ่งที่เป็นภายนอกก็ต้องเคลื่อนไหวไปตามกาลเวลา หมดความกลัวต่างๆทำหน้าที่ ไปด้วยความขยันหมั่นเพียรจิตใจไม่มีความเศร้าหมองเกิดขึ้น นี่จะเห็นว่าบั้นปลายนั้นอริยทรัพย์ภายในเนี่ยมีภาวะดังกล่าวนะถ้ามีโอกาสวันหน้าเนี่ย ก็จะมาเล่าสู่กันฟังไป ต่อๆกันไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เวลาอันสมควรนะครับ ผู้พูดเองก็ขอน้อมนำฮะคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะครับแล้วก็บิดามารดา คุณของความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเรา พุทธบริษัทสีนั้นจงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ